โอเคครับแนวโน้มครึ่งปีหลังครับผมในส่วนของ PS นี่น่าจะเติบโตยังไงบ้างครับ
ปีนี้เรา target ตัว revenue ไว้ที่ประมาณสัก สามหมื่นถึงสามหมื่นสองพัน ล้านนะครับ ส่วนตัวตัว Pre-sale อยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่นถึงสี่หมื่นสองพัน ล้านในปีนี้นะครับ ส่วนในในครึ่งปีหลังเองต้องบอกว่าเราเองก็มีปัจจัยลบมาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายดอกเบี้ยที่มีการปรับตัวสูงขึ้นมาหลายครั้งนะครับรวมถึงราคาน้ำมันรวมถึงราคาเงินเฟ้อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมาตรการบ้านหลังแรกของรัฐบาลนะครับซึ่งซึ่งประกาศมาในช่วงเลือกตั้งแล้ววันนี้เองยังไม่ได้ effective นะครับซึ่งซึ่งเราก็อยากจะพยายามวิงวอนภาครัฐให้ให้ให้มีนโยบายที่ชัดเจนแล้วก็มีกำหนดการที่ชัดเจนแล้วก็วงเงินที่ชัดเจนเพื่อเพื่อก็ได้ธุรกิจเราก็ได้ไม่ชะลอตัวหรือไม่หยุดชะงักนะครับตอนนี้ลูกค้าเองไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ซื้อแล้วที่เป็น backlog เองก็ชะลอรอบ้านหลังแรก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าปีของรัฐบาลอยู่นะครับรวมถึงยอดขายใหม่ๆเองลูกค้าเองก็ก็รอดูมาตรการภาษีที่รัฐบาลจะมีให้สำหรับการซื้อบ้านหลังแรกอยู่ทำให้ธุรกิจเราหยุดชะงักไปช่วงหนึ่งหลังจากเลือกตั้งนะครับ
อืม
ซึ่งก็ต้องก็ต้องขอความชัดเจนจากภาครัฐนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่เราอยากจะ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 บอกทางภาครัฐให้ให้ให้รีบซะหน่อยในการออกมาตรการต่างๆเหล่านี้รวมถึงโครงสร้างต้นทุนในการเปิดโครงการธุรกิจในอนาคตของเราไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม
อืม อืม
โครงสร้างต้นทุนโครงสร้างภาษีนะครับโครงสร้างต้นทุนก็คือตัวค่าแรงจะเป็นสามร้อยในเขตไหนบ้างนะครับรวมถึงโครงสร้างภาษีที่จะชดเชยภาษีให้กับภาคเอกชนนะครับภาษีนิติบุคคลในปีหน้าจะเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นอีกปีนึงจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับเพื่อในภาคเอกชนในส่วนธุรกิจของเราเองโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับการเปิดคอนโดมิเนียมหรือการสร้างคอนโดมิเนียมใช้เวลาสองปีโครงสร้างต้นทุนเราเราต้องเห็นในการที่จะ pricing นะครับถ้าโครงสร้างภาษีไม่รู้จะเป็น สามสิบ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อค่าแรงจะเป็น สองร้อย หรือจะเป็น สามร้อย ก็ทำให้เรา pricing ไม่ถูกนะครับเพราะเราไม่เห็นโครงสร้างต้นทุนที่แท้จริงในอนาคต
อืม อืม
นะครับก็จะเป็นความเสี่ยงในการเปิดธุรกิจเราในอนาคตนะครับเราก็เลยจะทำให้เอกชนในฝั่งของ supply เองก็ทำให้เกิดการชะลอตัวนะครับเพราะโครงสร้างต้นทุนที่ไม่ชัดเจนของของนโยบายภาครัฐที่ที่กำลังจะออกมาหลายๆเรื่องนะครับ
อืม อืมครับ
ก็ก็อยากจะให้ภาครัฐเร่งออกนโยบายต่างๆมาให้ครบให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเพื่อจะได้ไม่กระทบฝั่งของ demand และของฝั่งของ supply อย่างที่เรียน
เอ่อมีอะไรฝากถึงผู้ถือหุ้นไหมครับผม
ครับผู้ถือหุ้นเองก็พูดง่ายๆก็พฤกษาเองก็ยังเป็นหุ้นพื้นฐานนะครับ
ครับ
และที่จะจับตลาดในกลางล่างแล้วก็ในปีนี้เราคงจะเห็นธุรกิจใหม่ๆของเราในต่างประเทศในต่างจังหวัดในต่างประเทศก็คงจะเห็นในคือในตัวมาลดีฟนะครับในตัวอินเดียและในปีนี้ก็คงเห็นที่เวียดนามนะครับและล่าสุดในต่างจังหวัดก็เห็นตัวที่ภูเก็ตของเรานะครับและล่าสุดก็เห็นที่อยุธยานะครับและเร็วๆนี้จะเห็นที่ขอนแก่นครับนะครับจากการที่เราเป็น
ครับ อืม
Market Leader ในตลาดกรุงเทพและปริมณฑล
อืมครับผมโอเคขอบคุณมากครับคุณประเสริฐ
วัน